น นักเรียนคนไหนที่ยังไม่ถึงแถวขอให้เร่งมือด้วยนะคะ เพื่อนๆกำลังรอเราอยู่นะ คณะสีชมพูทั้งหมดยืนขึ้นค่ะ คณะสีเขียวทั้งหมดยืนขึ้นค่ะ คณะสีเหลืองทั้งหมดยืนขึ้นค่ะ คณะสีฟ้าทั้งหมดยืนขึ้นค่ะ นักเรียนม หก ทั้งหมดยืนขึ้นค่ะ ทั้งหมดหันหน้าไปทางเสาธงค่ะ ตอนนี้กำลังจะทำกิจกรรมหน้าเสาธงขอให้ทุกคนงดใช้เสียงด้วยนะคะ ธงชาติและเพลงชาติไทยเป็นสัญลักษณ์ของความเป็นไทย ลูกนวมินทร์จงร่วมใจกันยืนตรงเคารพธงชาติ ด้วยความภาคภูมิใจในเอกราช และความเสียสละของบรรพบุรุษไทย เตรียมตัวเคารพธงชาติ ธงขึ้น ตรง
ประเทศไทยรวมและเนื้อชาติเชื้อไทย เป็นประชารัฐ ไทยของไทยทุกส่วน อยู่ดำรงคงไว้ได้ทั้งมวล ด้วยไทยล้วนหมายรักสมัคคีไทยนี่รักสงบ แต่ถึงรบไม่ขลาด เอกราชจะไม่ให้ใครคมขี สละเลือดทุกหยาดเป็นเช่นนี้ ถ้าลานประเทศชาติไทยทวีพิชัยชโย
นักเรียนทั้งหมดหันหน้าไปทางองค์พระค่ะ ประนมมือเตรียมตัวสวดมนต์ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พระผู้มีพระภาคเจ้า เป็นพระอรหันต์ ดับเพลิงกิเลสเพลิงทุกสิ้นเชิง ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ ข้าพเจ้า อภิวาทพระผู้มีพระภาคเจ้า ผู้รู้ ผู้ตื่น ผู้เบิกบาน สวาคาโตภควตาธัมโม พระธรรม เป็นธรรมที่พระผู้มีพระภาคเจ้า ตรัสไว้ดีแล้ว ธัมมังนัมสสามิ ข้าพเจ้านมัสการพระธรรม สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ พระสงฆ์ สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้า ปฏิบัติดีแล้ว สังฆังนามามิ ข้าพเจ้านอบน้อมพระสงฆ์
นมรแห่งนี้มีประวัติ รัฐท่านจัดตั้งขึ้นในนิธิ เฉลิมฉลองในนามองค์ราชินี หกสิบปีแห่งชันษาพระครูไทย เริ่มแรกยากลำบากมากอุปสรรค มีผู้รักให้การสนับสนุน เรื่องอาคารสถานที่ท่านเกื้อกูล จนเพิ่มพูนแสนสง่าเช่นปัจจุบัน สร้างสรรค์เยาวชนมีความรู้ เพื่อไปสู่สัมมาชีพที่มุ่งฝัน ดุจคำครูความรู้ดีมีค่าอนันต์ ดังคำขวัญเป็นคนดีของสังคม สีแดงขาวของเราเราดวงจิต ครูและศิษย์จีผูกพันสมัครสมานชนชื่นชมชื่อเรื่องลือนามนวมินทราชินูทิศ สตรีวิทย์พุทธมณฑล
Good morning or สวัสดี in Thai. As we are one of the Asian community, English is very important for us to communicate with others, so we have to practice speaking English every day. Now let's say the student page after her loudly.
We are Thai who have been living till now. Thanks to our nation, religions, and king, which our ancestors maintained with blood, flesh, and lives. We have to be devoted to our country. We have to maintain our religion. We have to pay royalty to our king. We are students. We have to be well disciplined. We have to be honest to ourselves and others. We are students. We must not disrupt ourselves or others. Please sit down and do the meditation. นักเรียนทั้งหมดนั่งลงสมาธิค่ะ
แผ่เมตตา สัพเพสัตตา สัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์ เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น อาเวราโหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลย อัพยาปชาโหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้พยาบาทเบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย อานีคาโหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลย สุขีอัตนังปริหารันตุ จงมีความสุขกายสุขใจ รักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิด
ในลำดับถัดไปขอเรียนเชิญคุณครูสุภกิจอุ่นแอร์ขึ้นพบปะกับนักเรียนค่ะ นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ
ครับเรียนท่านผู้อำนวยการนะครับ รองผู้อำนวยการคณะครูทุกท่านนะครับ และสวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับ รู้สึกว่าพอเราเข้าแถวเป็นคณะสีการทักทายของพวกเราก็รู้สึกจะดังขึ้นนะครับ ก็หวังว่าหลังจากที่จบกีฬาสีแล้ว การทักทายของเรานะครับ ก็ยังคงดังเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็การเข้าแถวคงจะรวดเร็วเหมือนเดิมนะครับ ขอให้เป็นอย่างนี้ตลอดทั้งภาคเรียนนะครับ วันนี้นะครับครูมีเรื่องสำคัญนะครับ แจ้งให้กับพวกเราทุกคนทราบ วันนี้โรงเรียนจะมีการจัดนะครับ งานวันสำคัญ วันนี้เป็นวันจันทร์ แต่ว่าตรงกับวันสำคัญที่เป็นประเพณีของไทยวันอะไรครับอ่าลอยกระทงนะครับ จริงๆพวกเราจดจ่อกับวันนี้มานานแล้วแหละครูว่านะครับ ดังนั้นในวันนี้โรงเรียนจึงมีการจัดกิจกรรมลอยกระทงให้กับพวกเรา วันนี้นะครับจะมีการจัดกิจกรรมลอยกระทงที่บริเวณลานธรรม ตั้งแต่เวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทีเป็นต้นไป ดังนั้นวันนี้กิจกรรมกีฬาสีที่เป็นการขึ้นสแตนนะครับ วันนี้จะงด ส่วนตารางการแข่งขันอื่นๆ ที่เป็นการแข่งขันกีฬายังแข่งขันตามปกตินะครับ ตารางเรียนก็ยังคงใช้ตาราง B เช่นเดิม แต่หลังจาก สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาที นักเรียนคนใดที่แข่งขันกีฬาต่างๆ นักเรียนก็ไปแข่งตามที่ได้ลงชื่อไว้ ส่วนนักเรียนที่ไม่ได้มีภารกิจใดนะครับ ก็เชิญชวนนักเรียนนะครับ ร่วมกิจกรรมลอยกระทงที่บริเวณลานธรรม วันนี้นะครับ นอกจากกิจกรรมลอยกระทง จะมีตัวแทนห้องของแต่ละห้องนะครับ ที่ไปประกวดการทำกระทง แล้วก็ตัวแทนห้องที่เป็นจิตอาสาในการทำกระทง ดังนั้นนัดหมายนะครับ ตัวแทนห้องที่เป็นตัวแทนในการประกวดกระทง สามารถไปรายงานตัวนะครับ ที่โรงอาหารได้ตั้งแต่เวลา สิบสองนาฬิกาเป็นต้นไป และให้เตรียมวัสดุอุปกรณ์ให้เรียบร้อยไปตั้งที่โต๊ะนะครับ ที่โรงอาหาร ซึ่งโต๊ะที่โรงอาหารจะมีการเขียนป้ายกำกับไว้ว่าในแต่ละพื้นที่ในแต่ละจุดเป็นของห้องไหน ดังนั้นเมื่อนักเรียนรายงานตัวแล้วนำอุปกรณ์ต่างๆ ไปประจำที่โต๊ะที่โรงเรียนจัดไว้ให้นะครับ จะรายงานตัวตั้งแต่เวลา สิบสองนาฬิกาเป็นต้นไป และจะเริ่มการแข่งขันตั้งแต่เวลา สิบสองนาฬิกาสามสิบนาที ดังนั้นในวันนี้ครูต้องขอความร่วมมือนักเรียนระดับชั้นม.ปลายนะครับ ทานอาหารเสร็จแล้ววันนี้นะครับ ขอพื้นที่ที่โรงอาหารให้กับนักเรียนที่เข้าแข่งขันในวันนี้ด้วย ดังนั้นนักเรียนทานแล้วระดับชั้นม.ปลายนะครับ นักเรียนก็ออกมาพักผ่อนบริเวณด้านนอกนะครับ ขอความร่วมมือนักเรียนระดับชั้นม.ปลายนะครับ เรื่องต่อไปนะครับ ในช่วงสองสัปดาห์ที่ผ่านมาที่มีการซ้อมกีฬาสี ไม่ทราบว่าเกี่ยวกับการซ้อมกีฬาสีหรือเปล่านะครับ เพราะว่าในช่วงสองสัปดาห์ที่ผ่านมา มีการพบขยะที่อยู่บริเวณจุดต่างๆ เยอะมาก ต้องบอกว่าเยอะมากขึ้นนะครับ มากกว่าตอนที่ยังไม่ได้มีกิจกรรมกีฬาสีซะอีก ดังนั้นในช่วงเวลาตั้งแต่ สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทีเป็นต้นไป ที่นักเรียนได้เข้าร่วมกิจกรรมกีฬาสี นักเรียนสามารถที่จะไปซื้อขนมซื้ออาหารมารับประทานได้ แต่ทานแล้วรักษาความสะอาดด้วยครับ เพราะว่าตอนนี้ไม่ว่าจะเป็นบริเวณลานอเนกประสงค์ ใต้อาคาร ลานธรรม เกือบทุกบริเวณเลยครับ มีขยะที่เกิดจากการรับประทานอาหารของนักเรียนเต็มไปหมด ดังนั้นต้องขอให้นักเรียนทุกคนรักษาความสะอาดนะครับ ทานแล้วของเราเองเก็บด้วย อย่าให้เป็นภาระของคนอื่น ฝากไว้ด้วยนะครับ เรื่องสุดท้ายในวันนี้นะครับ ในวันพรุ่งนี้จะมีการจับรางวัลกิจกรรมสานสายใยครั้งที่สองนะครับ ดังนั้นนักเรียนคนไหนที่ยังไม่ได้นำบัตรไปหย่อนที่ตู้หน้าห้องกลุ่มบริหารงานบุคคลนะครับ วันนี้ก็ขอเชิญชวนนักเรียนนะครับนำบัตรที่นักเรียนซื้อไปหย่อนได้ พรุ่งนี้ในช่วงเช้าจะมีการจับรางวัลครั้งที่สองนะครับ ครับสำหรับวันนี้นะครับ เรื่องที่ครูแจ้งให้ทราบมีเพียงเท่านี้ สัปดาห์ที่แล้วนะครับ เรามีกิจกรรมค่อนข้างเยอะ ซึ่งทำให้เราไม่ได้พบกับคุณครูที่ปรึกษานะครับ ดังนั้นในวันนี้นะครับ ครูจึงมีเรื่องแจ้งให้ทราบนะครับ ในวันนี้นะครับ นอกจากเรื่องที่ครูแจ้งให้ทราบแล้วนะครับ จะมีการประชาสัมพันธ์นะครับ กิจกรรมจากพี่คณะกรรมการนักเรียนครับ ขอเชิญครับ
สวัสดีค่ะ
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 สวัสดีนะคะ ดิฉันนางสาวชนิการขำสกุลนะคะ เรียกสั้นๆว่าพี่หมิวค่ะ
ค่ะดิฉันนางสาวยนิสาหิเจริญนะคะเรียกสั้นว่าพี่เมกาก็ได้ค่ะ
ค่ะ พวกเรานะคะมาจากคณะกรรมการนักเรียนฝ่ายประชาสัมพันธ์ค่ะ
ทุกคนทราบไหมคะว่าพวกเราแต่งตัวสวยๆเนี่ยเราจะประชาสัมพันธ์เรื่องอะไร ทราบไหมคะ
ทราบไหมคะ
ค่ะ วันนี้พวกเรานะคะก็จะมาสัมภาษณ์เรื่องกิจกรรมวันลอยกระทงประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก นั่นเองค่ะ บทนึงค่ะ
ทุกคนก็คงจะรู้กันอยู่แล้วใช่ไหมล่ะคะว่าวันลอยกระทงเนี่ยตรงกับวันขึ้น สิบห้า ค่ำเดือน สิบสอง ซึ่งในปีนี้เนี่ยก็ตรงกับวันจันทร์ที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายน นั่นก็คือวันนี้นั่นเองค่ะ แล้วทุกคนรู้ไหมล่ะคะว่าการลอยกระทงหรือประเพณีลอยกระทงเนี่ยไม่ได้มีแค่ในประเทศไทยนะคะ
อืมมีประเทศไหนบ้างคะพี่หมิว
ก็มีประเทศจีน อินเดีย ลาว กัมพูชา และก็เมียนมาค่ะ ที่มีการลอยกระทงคล้ายๆกับบ้านเรา แต่ก็จะมีแตกต่างกันบ้างในเรื่องของรายละเอียด พิธีกรรม และความเชื่อในแต่ละท้องถิ่น แม้แต่ในประเทศเราเองเนี่ย การลอยกระทงก็มาจากความเชื่อที่หลากหลายเช่นกันค่ะ
อย่างของชาวพุทธเรานะคะ ก็จะมีความเชื่อว่าเป็นการบูชาสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ซึ่งให้น้ำเป็นพาหนะนำทางในกระทงที่มีดอกไม้ธูปเทียน เพื่อไปสักการะพระองค์ และยังเชื่อว่าการลอยกระทงเนี่ยนะคะ เปรียบเสมือนการลอยความทุกข์ไปกับกระทงที่ไหลไปตามสายน้ำพร้อมทั้งตั้งจิตอธิษฐานขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค่ะ และก็เป็นการขอขมาต่อแม่น้ำลำคลองและพระแม่คงคาอีกด้วย เนื่องจากมนุษย์เรานะคะ มีความจำเป็นต้องใช้น้ำเพื่อดำรงชีวิตประจำวันค่ะ และในปัจจุบันนะสังคมของเรานะคะ ได้มีการตระหนักถึงการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมมากขึ้น เช่น การรณรงค์งดใช้กระทงแบบโฟม หรือการใช้กระทงแบบขนมปังและหันมาใช้วัสดุธรรมชาติอย่างใบตอง หรือกระทงน้ำแข็งแทนค่ะ รวมไปถึงการลดขนาดของกระทง และการและลดจำนวนลอยกระทงค่ะ สั่งสโลแกนที่ว่า หนึ่งครอบครัว หนึ่งกระทงนะคะ
ค่ะ เราก็ได้ความรู้เกี่ยวกับวันลอยกระทงไปประมาณหนึ่งแล้วนะคะ แต่ถ้าใครเนี่ยที่อยากจะได้ความรู้ต่อ หรือว่าอยากที่จะไปร่วมกิจกรรมสนุกกับพวกเรานะคะ พวกเราทางคณะกรรมการนักเรียนนะคะ ก็ได้จัดเตรียมสถานที่ แล้วก็กิจกรรมไว้ให้กับทุกคนเรียบร้อยแล้วค่ะ
เอะว่าแต่มีกิจกรรมอะไรบ้างเหรอคะพี่
อยากรู้ใช่ไหมคะ อยากรู้กันไหมคะ ค่ะ กิจกรรมนะคะ เราก็มีตลาดนัดส่งเสริมประเพณีไทย โดยพี่ๆม ห้า นะคะ จะจำหน่ายสินค้าอาหาร ไม่ว่าจะเป็นหมี่ไก่ฉีก สตรอเบอรี่โยเกิร์ต พิซซ่าเวียดนาม หรือไอติมทอด
อืมแต่ละอย่างน่าทานทั้งนั้นเลยนะคะเนี่ย
น่าทานมากๆเลยค่ะ แต่ยังไม่ได้มีแค่นี้นะคะ ยังมีอีกหลายร้านเลยค่ะ ที่น่าสนใจ ทุกคนก็สามารถไปดูเพิ่มเติมได้ที่ลานธรรมเฉลิมพระเกียรติค่ะ
กิจกรรมของเรายังไม่หมดเพียงแค่นี้นะคะ เรายังมีลอยกระทงในสระน้ำจำลอง โดยที่ทางคณะกรรมการเรียนนะคะ เปิดจำหน่ายกระทงเทียนหอมให้ทุกคนด้วยค่ะ และราคาเนี่ยขอบอกเลยว่าย่อมเยา มากๆเลยค่ะ
ค่ะ ทุกคนคิดว่ากิจกรรมจะหมดเพียงแค่นี้ใช่ไหมคะ คิดผิดแล้วค่ะ กิจ เรายังมีกิจกรรมนะคะที่น่าสนใจอีกอย่างค่ะ
กิจกรรมอะไรคะ
นั่นก็คือ
กิจกรรม
การประกวดนางนพมาศศรีนวมินทร์นั่นเองค่ะ มีผู้เข้าประกวดถึง สิบห้า คนกันเลยทีเดียวนะคะ เรามีรางวัลที่ หนึ่ง ที่ สอง ที่ สาม แล้วก็รางวัลพิเศษ ขวัญใจมหาชนค่ะ
รางวัลขวัญใจมหาชนนี่มายังไงคะพี่หมิว
มาจากพวงมาลัยนะคะ โดยที่คณะกรรมการนักเรียนได้มีการจัดเตรียมไว้จำหน่ายนะคะ เพื่อให้ทุกคนเนี่ยได้มีส่วนร่วมในกิจกรรมนี้ ถูกใจใครชอบใครก็อย่าลืมมาแวะเวียนโดยการมอบพวงมาลัยให้กันนะคะ
และกิจกรรมของเรานะคะ จะเริ่มตั้งแต่เวลา สิบสี่นาฬิกาสิบห้านาทีที่บริเวณลานธรรมเฉลิมพระเกียรติค่ะ
หูกิจกรรมน่าสนใจขนาดนี้เนี่ยอย่าลืมมาร่วมสนุกด้วยกันนะคะ
ไม่ไปก็คือพลาดแล้วนะคะ
พลาดมากๆเลยนะคะหนึ่งปีมีหนึ่งครั้งนะคะ
ใช่ค่ะ
ก็สำหรับวันนี้นะขอขอบคุณค่ะ
สำหรับวันนี้พวกเรา ขอบคุณค่ะ
ครับก็เป็นกิจกรรมนะครับที่คณะกรรมการนักเรียนนะครับได้จัดให้กับพวกเราดังนั้นวันนี้หลังเลิกเรียนนะครับก็ไปร่วมกิจกรรมที่บริเวณลานธรรมได้นะครับมีกิจกรรมการลอยกระทงนะครับแล้วก็อย่าลืมไปให้กำลังใจนะครับกับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆเราที่วันนี้มีการประกวดนางนพมาศด้วยนะครับอย่าลืมไปให้กำลังใจกันนะครับเรื่องสุดท้ายเรื่องสุดท้ายในวันนี้นะครับ เชิญชวนนักเรียนทุกคนนะครับส่งผลงานประกวดการ์ดวันพ่อนะครับซึ่งการออกแบบการ์ดไม่จำกัดนะครับว่าเราจะออกแบบการ์ดแบบไหนอย่างไรจะพิมพ์ก็ได้จะทำมือก็ได้นะครับส่งผลงานที่ กล่องนะครับจะมีกล่องตั้งรับผลงานหน้าห้องกลุ่มบริหารงานบุคคล ส่งผลงานได้ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันพฤหัสที่สามสิบพฤศจิกายนนะครับดังนั้นนักเรียนคนไหนสนใจอยากจะเข้าร่วมส่งผลงานนะครับส่งได้ถึงวันที่สามสิบพฤศจิกายนวันนี้คุณมีเรื่องแจ้งให้ทราบเพียงเท่านี้ขอบคุณคุณครูที่ปรึกษาคุณครูหัวหน้าระดับนะครับวันนี้ให้นักเรียนได้พบกับคุณครูที่ปรึกษาครับสวัสดีครับ
บุญจะส่งให้เราสุขใจ บุญจะส่งให้เราสุขใจ ชนชื่นชมชื่อเรื่องลือนาม นวมินทราชินูทิศ สตรีวิทย์ถิ่นพุทธมณฑล
ขณะนี้เวลา เจ็ดนาฬิกายี่สิบห้านาที ขอให้นักเรียนทุกคนเตรียมตัวเข้าแถว เพื่อทำกิจกรรมแสดงความเคารพต่อชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์
นมรแห่งนี้มีประวัติ รัฐท่านจัดตั้งขึ้นในดิถี เฉลิมฉลองในนามองค์ราชินี หกสิบปีแห่งชันษาพระครูไทย เริ่มแรกยากลำบากมากอุปสรรค มีผู้รักให้การสนับสนุน เรื่องอาคารสถานที่ท่านเกื้อกูล จนเพิ่มพูนแสงสง่าเช่นปัจจุบัน สร้างสรรค์เยาวชนมีความรู้ เพื่อไปสู่สัมมาชีพที่มุ่งฝัน ดุจคำครูความรู้ดีมีค่านั้น ดังคำขวัญเป็นคนดีของสังคม สีแดงขาวของเราเราดวงจิต ครูและศิษย์จิตผูกพันสมัครสมานชนชื่นชมชื่อเรื่องลือนาม นวมินทราชินูทิศ สตรีวิทย์ถิ่นพุทธมณฑล สร้างสรรค์เยาวชนมีความรู้ เพื่อไปสู่สัมมาชีพที่มุ่งฝัน ดุจคำครูความรู้ดีมีค่านั้น ดังคำขวัญเป็นคนดีของสังคม สีแดงขาวของเราเราดวงจิต ครูและศิษย์จิตผูกพันสมัครสมานชนชื่นชมชื่อเรื่องลือนาม นวมินทราชินูทิศ สตรีวิทย์ถิ่นพุทธมณฑล